สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเตาสำหรับอุ่นออยที่ใช้ในสปานะคะ ทางร้านก็จะมีไซส์ขนาดนี้เลยค่ะ ย่อมๆนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ สามารถใส่เทียน tea light ได้นะคะ หนึ่งก้อน เพราะว่า ขนาดที่ใส่เนี่ยเขาจะค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะ ที่ใส่เทียนนะคะ แล้วก็มีความสูงที่ไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะอุ่นเนี่ยมันจะอุ่นได้ค่อนข้างจะ ให้ความร้อนได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ถ้วยชามด้านบนนะคะ ก็สามารถจุได้จุออยได้ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เลยนะคะ ซึ่งสำหรับงานนวดใช้ได้ดี แล้วก็เติมอุ่นได้ตลอด ซึ่งงานเทียนเนี่ยสามารถจุดได้สี่ สี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ เทียนจุดได้สี่ชั่วโมงครึ่งทางร้านก็มีจำหน่ายด้วย ตัวนี้เอ่อราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อชุด สีนะคะมีให้เลือกสี่สีค่ะ ก็มีตั้งแต่สีน้ำเงิน สีฟ้า สีแดงนะคะ ออกชมพูแดงๆนะคะ เขาเรียกว่าสีอิฐ อิฐแดงเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น สีเหลือง งงสีนิดหน่อยค่ะ ก็อุ่นออยได้เลยค่ะ แล้วก็จะใช้สำหรับ เป็น เวลาที่เราจะนวดลูกค้าเนี่ยเราสามารถยกไปได้เลย ตัวนี้ก็เป็นที่จับอย่างดีเลยนะคะ ไม่ร้อนมือนะคะ ก็ยังไงใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ที่ ไลน์บ้านดินหอมเลยค่ะ วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ